ເອົາ ມາຕໍ່ກັນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະເພິ່ນກຳລັງເອົາສັງກະສີລົງເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສັງກະສີອາໂລຊິງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ແຜ່ນສັງກະສີອາໂລຊິງນີ້ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄວາມກວ້າງເພິ່ນນີ້ແມັດໜຶ່ງເລີຍ ຄວາມກວ້າງແມັດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ
5,500,000 5,577,000.
5,577,000 ເນາະ. ໂດຍ
ນີ້
ສັງກະສີ
ສັງກະສີ 6,123,000.
23,000 ໂອເຄ. ອັນນີ້ກະສອງທ່ານຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄມ້ໂຊລານີ້ຂອງທາງອັນແມ່ເພັດ ສັງກະສີຂອງທາງແມ່ເຄ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ເຮົາກໍຊິຈ່າຍໄປຄົນລະຕອນຄືເກົ່າ. ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ກ່ອນ
5,577,000.
ເອົາ ມາຕໍ່ກັນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະເພິ່ນກຳລັງເອົາສັງກະສີລົງເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສັງກະສີອາໂລຊິງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ແຜ່ນສັງກະສີອາໂລຊິງນີ້ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄວາມກວ້າງເພິ່ນນີ້ແມັດໜຶ່ງເລີຍ ຄວາມກວ້າງແມັດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ແມັດໜຶ່ງ. ບາດນີ້ຄວາມກວ້າງຂອງເຮືອນເຮົານີ້ກະມັນ 6 ແມັດ 6 ແມັດກໍຫົກແຜ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນແບບບໍ່ຕ້ອງໄລ່ຍາກ <laughs> 6 ແມັດກໍຫົກແຜ່ນ <laughs> 6 ແມັດກໍຫົກແຜ່ນ ຖືວ່າໄລ່ແບບງ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະຖືວ່າມີການປ່ຽນແປງທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ພໍສົມຄວນເນາະ ຈາກທີ່ເຮົາຊິເອົາສັງກະສີທຳມະດາ ແລ້ວກະແປ້ນຝາກະຈາດເນາະ ມາປ່ຽນມາເປັນນັ້ນໄມ້ໂຊລາ ແລ້ວກະສັງກະສີອາໂລຊິງ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຖືວ່າປ່ຽນແປງຢ່າງ ໂອ້ ຫຼາຍເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ <laughs> ປ່ຽນແປງຄັ້ງຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ. ໂຕ ງາມ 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 ໜາໄດ້ບໍ່ ບ່າວສາລີເອີຍ? ບ່າວສິງ ສະບາຍດີອີກຮອບເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໜາໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິ່ງແດ່. ໂອ້ໂທ້ ເພິບ ໂອ້ ລື່ນກັນບໍ່ຫຼາຍເນາະ <laughs> ລື່ນກັນບໍ່ຫຼາຍຫວາ.
ຕົວນີ້ຕົວທາງໜ້າບໍ່ ວ່າແທ້?
ຕົວຫຼັງນີ້ 4 ແມັດ 4 ແມັດ 20 ເນາະ. ຕົວຫຼັງນີ້ 4 ແມັດ 20 ຕົວໜ້ານີ້ ຈານີ້ 3 ແມັດ 90 ຕົວນີ້ນະ.
ໂດຍ.
เนาะสบายดีเด้อบ่แสนเด้อ
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แสนคือเก่าพี่น้องเนาะเฮาก็
โดย
นำกันแน่พี่น้องเอ้ย
กำลังลง
มาบ้านเพื่อนบ้านพี่น้องมัน เดี๋ยวเราก็ ต้องส่องสังกะสีมาจักแผ่นบ่แสนสังกะสีมื้อนี้
รวมเบิดก็ ตัวนี้น็อตนี่เนาะ อ๋อตัวน็อตก็คักอยู่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะองค์เนี่ย แบบยิงเข้าไปแบบตึบตึบเลยนะ
คือตึกแล้วบ่
อยู่ตึงเลย
ตัวนี้หัน เจ้าคือบ่เปลี่ยนบ่
ฮะ
ต้องใส่นะ บ่มีไผยิงเด้
ว่าแสนมีสวรรค์อยู่
โอ้
มีสวรรค์นั่นว่าใส่ทานน่ะนะ
มีสถานนั้น
ได้
ได้อยู่เนาะเพราะว่าอยากได้น็อตอันนั้นมันสิหมุนเข้ากับอันนั้นเลยอะนะ
ได้ครับเอายันมันบ่มีไผ
ไป เอาอยู่พุ่นไหม
ได้
มีสวรรค์ไฟ
<laughs>
บ่เอาไปนำนั่นน่ะ บ่ฮู้อยู่นี่มีไฟเลย เจ้ามีรถจักรว่าไปเอาไม้พุ่นก็ได้
เอาไฟอยู่รุ่นมาบ่
เอาให้ขึ้นมาก็ได้นะวะ
บ้านมือมงก่อน
<laughs> ได้เนาะ
มีบ่อยู่หั่น
นี่
เดี๋ยว
โอ้บ่ธรรมดาแล้วจะเพิ่นบริการเต็มที่เลย
ได้
อันนี้ของใครอาจารย์
เซ็นรับนะ
นี่ไม่ใช่ลา
ตัวนี้มาเชล่าเนาะ
โดย
5 ล้าน
5,050,000 5,577,000
5,577,000เนาะ
ไม่ใช่ลา
โดย
อันนี้
สังกะสี
จังซี่6,123,000
เท่า3,000โอเค อันนี้ก็สองท่านคือเก่าพี่น้อยเนาะ สังไมโซล่านี่ของทางอันแม่เพชรสังกะสีของทางแม่เคเนาะ
โดย
ของเจ้าเฮาก็สิจ่ายไปคนละตอนคือเก่า ตัวนี้
นี่
ตัวนี้ก่อน
5,577,000
5,577,000บ่
1 2 3 4 5นี่มาโซล่าเนาะ 5 2 1 2 3 4 5 77,000นี่50พออยู่บ่เนาะเงิน
มีชาวฟันเอาชาวฟันก็ได้
5,000บ่มีแล้วบ่พอทำเนาะ อ่ะตัวนี้เลยสาม ตัวนี้อ่ะ บ่ทอนก็ได้
นะ
มันบ่
<laughs> บ่มีเงินต้นนะ
<laughs> มันจะบ่ บ่ทอนก็ได้ 30,000
จ้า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 
ซื้อน้ำกินเลย
โดย
จ้า
<laughs> โดยโดยเนาะ
เดี๋ยวเนาะมัน
มันบ่มีเดินบ่มีน้อยเนาะ
มันบ่มีไปมันบ่พอดีเนาะ
จ้า
โดย
เอาเต็มหน่วยเลย
<laughs>
เอาอันนี้อีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของทาง
อ่า
แม่เพชรเนาะ
โดยวันนี้ของแม่เคบ่บัด
ของแม่เค แม่เคนี่ก็6 ล้านบ่
เป็นสังกะสีเนาะ
6,123,000
ถ้ากะงวดเก่ากันบ่หรือว่า6,100,000เนาะ
จ้าจ้า
รวมกันกินนี่บ่
6 ล้าน 1 พอดีเลย6,100,000
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนี้
100,000
100,000
ได้
โอเค
จำได้
โอเคเนาะ
โอเค มาบาดนี้ พอดีครบเนาะ นับบ่นับคืนอีกบ่นับคืนอีกก็ได้เด้อเพื่อความ
นับ
แน่นอน
ชัวร์เนาะ
จำก่อนนะ
ชัวร์
โดย
เป็นยังไงเนาะ
บ่ได้เฮ็ดแล้วเอา สวรรค์มาเฮ็ดเด้อ
<laughs>
<laughs>
เอาสมัครเพจมา
เดินเลยเด้อ
จะได้บริการเต็มที่เนาะ
เออมันให้ยืมอีกเนาะมันเลยบ่ต้องห่วง พี่น้องเอ้ย เอาสิฟังอยู่ ลองเตะส่วนสังกะสีเด้อ
เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นกำลังเช็คเบิ่งเงินก่อน เพราะว่า ก็ คือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าสังกะสีเฮาเอาอยู่ฮ้านเพิ่นเด้แล้วก็เอาไม้โซล่านำกันเลย
โดย
เนาะ ไม้โซล่านี่ก็ถือว่านั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละฮ้านนี่ราคาบ่คือกันเนาะ ไม้โซล่านี่ก็ ราคาแตกต่างกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เบิ่งก่อนมีบิลอยู่ เดี๋ยวบ่แชร์ให้เบิ่งก่อนเนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ไม้ตัวนี้นะ สังกะสีตัวนี้เนาะ เอาเลยลม สังกะสีนี่6,123,000เนาะ แล้วก็ ไม้โซล่าบัดนี้ ไม้โซล่านี่5,577,000พี่น้องเอ้ยเนาะ577,000อันนี้พี่น้องเอ้ยยังอยู่ห้านเดียวกันเนาะ แต่ว่าต่างแต่ คนละทานเนาะที่ว่าชดซอยมานี่ ของทางไม้เพชรไม้โซล่าไม้เคโพจีแม่นสังกะสีเนาะ ครบเนาะพ่อเนาะ
เนาะ
โอเคขอบใจหลายๆเด้อ
เด้อเนาะ
รวมทั้งน็อตนำ <laughs> เออ โดยโดย
สวัสดีเอาแล้วเนาะโอ้คักเด้พี่น้อง
โดย โอ้สุดยอดเลยนี่นะมันแบบมันกันน้ำเลย
มันมีอันนั้นทุกอย่างเนาะ
กันน้ำน้ำแม่นมีลูกยางกันน้ำน้ำ
โอ้คักๆๆพี่น้อง
ไปเก็บใส่ถุงยางเอาไว้บ่สิผูไว้ในผูมันสิเหี่ย
เอาไว้ในกันกระต๊อบเจ้าว่าสิ่งมัน
อ๋อโธ่บ่สิงมันตั้งตัวจนบ่ถึกเนาะเราก็ได้
แม่นพี่น้องเนาะ
<laughs>
มาบดบุ้มบั้มมื้อเดียวเลยนะ
โอ้ยปุ่มปั๊มบ่เดียวอะ
ให้กับพายุเข้าพี่น้องเลย <laughs> มาแบบถล่มเลยนะพี่น้องเนาะ
<laughs> เออ <laughs> จะไม่ยังไม่ยากแล้วว่ะ
ยังไม่ยากจะปูจะคุยพี่น้องเลยเนาะ
เออ
ถือว่า
อ่า
ข่าวดีนะพี่น้องเนาะเมื่อมันก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา
โอ้ บานประตูลาวก็มี อ๋อ โธ่ โอ้ มะม่วง โอ้ ม่วงงามแท้นี่ บ่าวสิง โอ้ โดย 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 โอ้ เครื่องในอยู่ในกินลาวก็สำหรับสิกินบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ โธ่ เพียบเลยบาดนี้ <coughs> ใส่ถุงยางไว้ โอ้ โธ่ นี่บานก็งามซ้ำพี่น้องเอ้ย ซอยอยู่เนาะ โอ้ เราไว้ดีได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิเนาะ
โอ้ มีผู้เนาะ ของกินเต็มอยู่วันนี้ บ่าวสิงห์ บาดนี้ ว่าเขากินหลายก็ยังสิกินต้มหมี่อยู่เนาะ
อ่ะ จับก่อนให้ข่อยแหน่ ว่านะ
โดย โดย โดย
ไปซื้อนั่งอยู่นี่เด้อ ข่อยสิรวมมูลค่าที่ว่าสั่งมามื้อนี้
ทั้งเบิดทั้งมวลบ่ บ่าวแสน
ทั้งเบิดทั้งมวล ของแม่เคก็อีกต่างหากเนาะ
โดย
แยกเป็นส่วนๆ
เอาของแม่เพชรก่อนเนาะ
ตัวนี้ของแม่เค แม่เค สังกะสีกับไม้แป้น
โดย
ของแม่เพชรนี่ ไมโซล่า กับบานประตู
โดย
พวกชุดประตูว่าซั่นนะ
โดย
แล้วก็ไม้เส้นไม้หยังอะไร สามบิน มา สิรวบรวมเบิ่งเนาะ
โดย
มูลค่าเบิดเท่าใดพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นมาเลย 2,110,000 เนาะ
โดย
2,110,000 บวก 2,240,000 2,240,000 บวกโซล่าใส่บัด 5,570,000 7,000 เนาะ
โดย
พอดี เท่าไหร่ สามบิลนี่พอดีเป็น 9,927,000 เนาะ สามบิลนี่
สามบิลบ่ เป็นทางของแม่เพชรบ่
แม่เพชรตัวนี้ 9 ล้านเด้อ สามบิลนี่เป็นทางแม่เพชร รวมทั้งแม่ศิลานำได้
โดย ทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ
ทั้งหมดทั้งมวล
บัดนี้ก็เป็นการทางของแม่เคเนาะ
แม่เคนี่ก็
เอา บิน บิน
เอาอะไรเก็บเอา ไปเลย โอ้ <laughs> ไปว่างๆ เลย
คุบก่อน คุบก่อน ปิวได้ว่าแสน
นี่แหละสาเหตุที่บ่แสนมาช่วยกับพี่น้องเว้ย
แล่นพุ่นแล่นพี้เนาะ แต่เช้าพี่น้องเนาะ ทางบ่แสนก็บ่ได้กินฮอดข้าวเช้าพุ่นแหละ ข้าวเที่ยงก็จักกินจักบุ บ่แสนก็ได้
<laughs> อันนี้ก็พอดี 6 ล้าน 6 ล้าน 7 ล้าน 8 ล้าน 8,123,000 เฉพาะของแม่เคเนาะ
โดย
8,120,000 วันนี้มาบวกกันกับตัวนี้ป่ะ
ทั้งเบิดทั้งมวลสิเข้าตกจักล้านเนาะ มูลค่าทั้งเฮือนซานของบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ย
บ่ อันนี้บวกเฉพาะเครื่องนี่ซื่อได้
ท่านได้นั่นเนาะ
บ่ได้ ยัง
ยังบ่รวมทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ
รวมเฉพาะมื้อนี้ซื่อ เฉพาะมื้อนี้ได้นี่นะ บวก 8 ล้านเนาะ
โดย
8 ล้าน หาร 105,000 พอดี 18,050,000
18,050,000
18,050,000 ยังไงวะสิง
เฉพาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> เกือบ 20 ล้านแล้ว ยังบ่ได้รวมค่าชาค่าหยัง การตัวอื่นเขานำเด้นี่ เฉพาะมื้อนี้ซื่อนี่
โดย
ตัว
18 ล้านติ
พี่น้องเนาะ
เฉพาะมื้อนี้เด้พี่น้องเนาะ
เก่า เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ บ่สิงไล่ เพิ่นได้ของมาเลย ขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าเว้าใส่กล้องนี่เด้อ
เอาพนมมือขึ้นบ่สิง
มือขึ้น โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ พ่อกับแม่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ทางพ่อทางแม่
ที่ซอยซื้อเครื่องอุปกรณ์สร้างบ้านให้ในมื้อนี้
ที่ ຊື້
ທີ່
ຊ່ອຍ
ທີ່ຊ່ອຍ
ທີ່ຊ່ອຍຊື້ອຸປະກອນ
ສ້າງບ້ານ
ສ້າງບ້ານໃນມື້ນີ້
ສ້າງບ້ານໃນມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ທຸກທ່ານ
ຂໍໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ທຸກທ່ານ
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ
ຂໍໃຫ້ພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ
ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ
ສຸຂະພາບໃຫ້
ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ
ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ
ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ
ໂດຍ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງປວງເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ພີ່ນ້ອງ ທາງເພິ່ນເວົ້າໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທາງຫຍັງ
<laughs> ວ່າຊັ້ນກັນເນາະ
ທາງນີ້ກໍຕື່ນຕິ ທາງນີ້ກໍຕັນຄືກັນແລ້ວ
ຕັນ ຕື່ນຕັນຄືກັນ
ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ
ໃຫ້ບໍ່ວ່າແຊນກໍໄດ້
ແມ່ເຄ ພໍ່ຈີເນາະ ແລ້ວກໍທາງແມ່ເພັດເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍທຸກທ່ານທີ່ວ່າຊ່ວຍຊ່ອຍທຸກທ່ານທຸກຄົນ
ໂດຍ
ທີ່ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອເຂົ້າມາຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນກໍຮອດປານນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງທຸກທ່ານທຸກຄົນເດີ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເນາະ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງປວງເດີເນາະ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນເນາະ ສາທຸ
ສາທຸ
ເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໄປ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຕະປູສິງ
ຕະປູຫົກ
ສະບາຍດີ
ເດ້ ເດ້ ຢູ່ໃນກ່ອງນີ້. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີພໍ່ເດີ
ສະບາຍດີ
ມາຄົບແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. <laughs> ອໍ ນີ້ແຫຼະທີ່ສາເຫດທີ່ວ່າລູກມາສວຍນະພໍ່ເອີຍ.
ລູກເຈົ້ານີ້
ເອີ ສວຍ ສວຍ ຄ້າຍໆຢູ່ສວຍແລ້ວກໍມີເຄື່ອງມານຳພ້ອມເນາະ.
ໂອ້ ສວຍໄດ້ຄົບກໍໃຄກໍເຊົ້າ ມັນໄດ້ມີແນວເຮັດເລີຍ.
ເອີ ໂອ້ຍເນາະ ມື້ແລງນີ້ນອນຫຼັບຢູ່ບໍ່ເນາະ ບ່າວສິງນີ້ເນາະ.
ໄດ້ໝໍລຳເຮົາຄັກຢູ່ບໍ່ຄືນນີ້?
ເອີ
ອ້ອມຢູ່ບໍ່?
ເອີ ຟັງໝໍລຳເປັນຈັ່ງໃດ?
ມ່ວນຢູ່ບໍ່?
ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ.
ໂອ້ ມ່ວນຢູ່ລາວວ່າ. <laughs> ເອີ ໄປ ເຮົາບັດນີ້ພີ່ແລ້ວ ມີແຕ່ມາເບິ່ງນຳຊ່າງມັນພີ່ແລ້ວ ບໍ່ສິງໄງບັດນີ້ເນາະ. ໂຕ ມາຄົບເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລະວັງເຕະສັງກະສີເດີນີ້ເດີ ໄວ້ທາງຊ້ຳນີ້ເນາະ. ເອົາຍໍໄວ້ ໄວ້ໃໝ່ຢູ່ບໍ່ສິງ? ຍໍ ຍໍ ເອີ ສັງກະສີນີ້ເປັນສີແດງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເບິ່ງ ດຽວຊິພື້ໃຫ້ເບິ່ງ <coughs> ນີ້ ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນສີແດງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສີແດງງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສີແດງ ສີແດງອ້ຳເນາະ. ໂອ້ໂຫ ລະວັງມືເດີ.
ซอยเราพี่น้องแล้วมันหนีบกันที่
เออ
มัน
มันตันทางกันนะยามมันนั่น
ก็ไกลทางไหมเนาะ
โดย ถือว่ามาครบจบในที่เดียวพี่น้องเนาะ <laughs> เออคักหลาย มันบิดบ่ โธ่พี่น้องเอ้ยคักหลายคักหลาย โอ้มาแล้วก็ใส่ตึมๆเลย
ปั๊มรถมาแล้วตอกอย่างเดียวนั่นพอ
<laughs> โอ้นิ่มคักอีดีเนาะ เออ คักคักคักพี่น้องเอ้ย
เจ้าแล้วพี่น้องไอ้บ้าน
ไม้นิ่มๆมันอ่อน คัก บ่สิงทำไรสินอนบาดนี้บ่สิงเอ้ย <laughs> เสาใส่เป็นผาปองเยี่ยมกับผู้ดีตั้งขึ้นนี่เลยพอเนาะ ตั้งให้เอาหัวมันชนนี่เลยชนคือเลย
เอาเป็นเส้นเลย
เออ ไล่อยู่อันผู้ดีไล่อยู่ตัวแม่นหนึงน่ะ ปองเยี่ยมน่ะ ความสูงมันน่ะแม่นหนึง
นี่แหละ
พอดีงาม
แม่นหนึ่งแหละ
เอาแม่เช้าเลยมันจะ
ว่ายันลูกคิดว่าตอนแรกเยี่ยมมันบ่พอนะมันบ่มีอะนะ
นี่นิดเดียวมันก็
เนาะพี่น้องเอ้ย
เต้าเฮือนกับเต้าเฮือนต่ำเลยอาหารเล็กแม่เช้ามันจะออกแบบรีสอร์ท
เขารีสอร์ทบ่
ตัวส่วนมันนี่ก็เอาไว้เฮ็ดเตียงให้ยังนั่งอีกก็ได้นี่เนาะยังมีในเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าราคามันก็บ่ได้ต่างกันนะพี่น้องมันก็ลดกันเล็กๆน้อยๆนะเฮาก็เลยเอา4เมตรเลย อันนี้น่ะถึกแผ่นละแสนนี่สมมุติว่าเอา3เมตรบาท
90
90,000 บาทนี่
เสียไปเป็นแมต
เออ ก็เลย
มันสิบ่งามเนาะ
เออก็เลยว่าเอ้าเอาไปชี้เลยแหละว่ะ
4 เมตรบ่ได้เนื้อไม้งามก็ได้
โดย
พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออโธ่
ก็เรียกเอาตัวเนี้ย
ยังล่างเบิ่งดูผ้า
งาม บ่สิ
ดูจะถาม
ปูแป้นก่อนแล้วก็จังมุ้งเนาะพอเนาะ ใครว่าอยากมุ้งใครว่าอยากมุ้งเลยก็ได้
แป้นนี่สิยืนเส้นนี่ ยืนเส้นใส่วงใส่
บ่มุ้งเอาห่มก่อนบ่บ่มุ้งเอาห่มก่อนบ่
บ่คันมุงเอาโฮมหรือมุงกระเทิบนี่ก่อน
เอาห่มก่อนไปหยังเนาะอย่าว่าเพราะนั่นนะ
โฮมดอกมัน
บ่ห่มดอกติ
นั่นออก
<laughs> มันนั่นโอ้
เทิบนี่ก็ดีเพราะว่าเฮาเฮ็ดเทิบเพราะว่ามันแล้วแล้วก็แล้วพอ
เพราะว่าคันมีเนี่ยว่าแสนถือมาอยู่อันนั้นน่ะแนวอันสวรรค์น่ะ สวรรค์ถือมาอยู่
บ่ขึ้น
บ่ขึ้นหาบ่ขึ้นบ่ขึ้น
บ่ไปขึ้นทางนั้น
อ่า
ว่าอันนี้เขา
กะอิงตามช่างก็บ่แล้วเนาะ กะอิงตามว่าสิเฮ็ดอันไหนก่อนกะอิงตามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าเขายังให้ไม้ขาวๆ นี่เนาะ
ก็ไม้รวม
ฮะ
เพราะเขาขายไม้รวม
พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง เพราะมันอยู่ใน
มันอยู่ในได้อยู่แล้วไม้พวกนี้นะ มันก็มี 150,000 อีกเด้ ไม้แป้นนั้นมันก็มี 150,000 บ่หากส่วนหลายไม้อยู่โรงงานน่ะ เขาเจ้าอาจจะคล้ายคลึงคือเคลือบไว้แล้วซี้นะ มันจะไม้จะบ่กินปานใดดอก เพราะว่าเพื่อสิได้ขายออก เขาคือว่ามันก็ไปกินบ่ได้เนาะ <laughs> คือได้ยินว่ามีการ เฮือนมีการเปลี่ยนแปลงกัน ค่าสร้างก็มีการเปลี่ยนแปลงคือกันแน่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
5 ล้านเป็นเท่าใดเนาะบาท
จาก 5 ล้านเพิ่มเป็นเท่าใดบาทนี่เนาะ เพราะว่าได้ยินทางแม่เพิ่นแชทมาบอกเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วมันก็ถือว่า คันสิเว้าแล้วก็หนังคนละม้วนได้เนาะ <laughs> หนังคนละม้วน
เพราะว่าตัวนี้นี่ จับเนี่ยมันก็ได้ปาดอีกตัวนั้น
เออ มันจับเหลี่ยมอีกเด้
เออ แล้วบัดนี้มายืนเส้นใส่นี่ เออ ก็ยืนเส้นกันถือว่าฮอดยืนเส้นแปดโต
แม่น
แล้วบัดย้ายเส้นนี่บัดบ่ว่าเรื่องแอมเนาะ เรื่องแอมมันก็ซ่านะบัดนี้ คันเจ้าเอาไว้ก็ไว้บ่ได้ แล้วมันคือไม้กระแตะได้
เพราะว่าพวกนี้เขาใช้จักรถากลงมัน เขาจึงยืนเส้นได้
แม่นแม่น มันต้องเอาอันนั้นก่อนเนาะ
แอมพามันต้องเรียบขึ้นมาใส่
เออ
มาแล้วงานละเอียดนั่นนะ บ่ละเอียด
เพราะว่าพายอาจจะได้ใช้ไม้แม่นนะ ไม้ตัวนั้นน่ะสิเป็นแบบมันน่ะ
เออ
ไม้ 48 หั้น
เออ เอาจับเป็นแบบแล้วเราจะ
แม่น มันสิตีใส่กับตัวนี้เลยบ่ได้
บ่คือกระแตะได้กระแตะนี่
เอาท่าใดก็ได้เนาะ
ของมันบีบได้เด้
เออ ห้าม ห้าม ห้ามขึ้นสูงใช่เจ้าอะนะ ห้าม ลง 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 ไป <laughs> โดย เนาะ
กินทั้งเพียง กินมา มันก็ตัดเอาครับ
ทางช่างเพิ่นยังบ่ให้คำตอบเลยนี่พี่น้องเนาะ <laughs> ยังบ่ทันให้คำตอบเลยนี่เนาะ <laughs> เออ เอา ก็ <coughs> เพราะว่าค่าสร้างตัวเริ่มนะแม่น 5 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ 5 ล้านคือเฮาฮู้แล้ว
เรื่องทำเพียง
<laughs> โต ถือว่างามพี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ ครบคักอีหลีบาดนี้
เกียนแล้วเข้ารถ เข้ารถ
แป้นมีแต่แป้นงามๆ พี่น้องเอ้ย
เขียนไปตามเส้นบ่
อ้าว แล้วก็อันนั้นเอา
ตัวนี้เขียนจักหน้อยบ่ เขียนจักหน้อยก็ได้แล้ว บอกเพิ่นแม่ให้ตื่มเท่าไหร่
หม่องคันไดเฮานี่ก็ได้ใช่พ่อ หม่องคันไดเฮานี่สินั่นอยู่บ่
บ่ เฮายืนตัวนี้กัน เฮายืนนี่ เฮาก็ขึ้นใส่ประตูโลด
กะใส่ประตูได้บ่ เพราะว่าประตูเฮาก็เปิดเข้าในอยู่แล้วเนาะ
เพราะมันเชิงประตูโลด
มันคือกงให้เพิ่น
เอาเข้ามาอย่างนี้ วันนั้นเอาออก
กงแล้วออก เพราะว่าอยู่นอก
โอ้ พี่น้อง ต้องหาตัวอันเข้าล็อกเพิ่นเนาะ ต้องหาตัวเข้าล็อกเข้าลายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังสิปูแป้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาจวดจ้าดรวดเร็วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ โอ้ย ถือว่าเกินคาดพี่น้องเอ้ยเนาะ จากที่เฮาคิดว่าสิเฮ็ดอันแบบใส่ผ้ากระจาดอิหยังทั่วไปอะนะ อันนี้ก็ใส่ไม้โซลอกโซล่าให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเลย ทั้งหัวนี่แม่นได้ใส่เต็มเลย ทั้งหัวนี่ใส่ผ้าเต็มเลย แหมผ้า เอา โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างบ่แสนสิได้ขอตัวก่อนเนาะ รอติดตาม รอลุ้น รอชมเบิ่งนำกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นเครื่องเป็นของอุปกรณ์เฮาทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่ามาครบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ รอแต่เบิ่งทางช่างเพิ่นสิเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดเนาะ รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ขอบคุณขอบคุณทุกท่านเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังรอคำตอบอันทางช่างเพิ่นให้เพิ่นคิดก่อนเนาะ เพิ่นประมวลผลไวหลายเดี๋ยวมันสิเออเลอพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวยังเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย คลิปต่อไปว่าสิได้เพิ่มค่าช่างเท่าใดเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านทุกคนเนาะ ขอตัวไปก่อนแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ